อย่าตกใจนะ หนึ่งฟุต ความยาวระดับใหม่ว่าอีฉันจะสามารถที่จะใช้ชีวิตกับความยาวเท่านี้ได้หรือไม่
เมาฉ่ำยำบันเทิง
มีอะไรมาสารภาพค่ะอย่าตกใจนะ หนึ่งฟุต ไม่คิดไม่ฝัน <laughs> ว่าวันนี้จะมาถึง ตอนแรกกะพักเล็บไปถอดเล็บก่อนทำเล็บสงกรานต์ คุยไปคุยมา กีตาร์อะไรไม่รู้กลับมาหนึ่งฟุต <laughs> ไม่คิดไม่ฝันไว้ แต่จึงอ่ะชอบไหมคุณผู้ชม I love มาก so แบบ you know คือไม่ใช่เขาเรียกว่าพริกชี้ฟ้านะอันนี้คือเล็บนะคะ เล็บอีฉันนะคะ จะลองใช้งานดูคือถือว่าเป็นการทดสอบความยาวระดับใหม่ว่าอีฉันจะสามารถที่จะใช้ชีวิตกับความยาวเท่านี้ได้หรือไม่โปรดเป็นกำลังใจให้อีฉัน นะคะ everybody you understand อืม อ่าฮะ <laughs> so much สวัสดีค่ะ Oh my god.
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบสอง ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ